อเอาเขื่อนจับมือสเฉยๆอันนี้เป็นทีวันอาทิตา์ทางสองทีมมาปัจจุบันนี่การมางกำลับบงจับมือถือเท่าทรายส,ยสบายดีเนาะเผื่อเกี่ยบนงเดินในคูจมิตรเอ่อประจำวันที่ห้าเดือนมีสารพัดน้องเนาทีวันแกนน่นเนาะเอ่อวันนี้ที่ว่าอากาศดีเอ่อนาทีแท่งเอ่อาวันนี้ถือว่าเอาใจใส่ทางสองทีมพี่น้องเฮาทงลูปไปฆ่าเสียงเฮานี่ถือว่า เดินทางมาสำนีิก็ถือว่าโชกชุนนึง่ง <c oughs> ก็ถือว่าบธรมดาเออรุวนแรกแต่มีนากิล่าดๆ้อ่น้องเฮาลูกรท่าซิงเฮานี่ก็เป็นทางพน่นอนกุณบ้านที่สองก็ค,อคอกอือน้องมาเขียนเออเป็นเมือง่ามีส่เสียงทางด้านอุตสาหกรรมนอเออือวบาปลูกฝังเดยนชัดก,ก็คือบอกโมนองนัน,นก็มีทางบันเทางทานอเป็นสินค้าเสอมอนอในทัวแถงเฮาอันนี้นอ กรบวนการนกว่าซูเมอเกียร์คอมทางสงคิมอาจะได้เิดสนามโเงยยันมาไปหมายเลขสิบเปิดบานกับโอ้ือว่าออกเนาเปิดบานกับกบไปหมายเลขสิบแปดถืว่าทางมาไปน้มงหมายเลขหนึ่งโน่นำมัอประจูถืว่าทาง กลางวลังนี่คือดิทูนนออันนี้เป็นสาิเออแทงตีใช้กูฟอนึงเดืยวดูดอ๋อกแ้วในความไม้เลกนึงไม้เล้ค่ะเตอนมาให้ไหมเลียกี่รูเป็นคาซิ่งเปอร์ต่อเรงปีใช้ลูบแค่ซิงเปิดนย้ำมาบอกความดิทูนดิทูนจะาปด้ไ่าจให้เขาฟมาเลือสิบแปดมาเลข18ยังไยยังไม่ถ่ายไปท่าก็กลับโอ้บอลุ่นีเสียนะ In <laughs> lượt bên cạnh sĩ. là thế này bạn. Lượt bên cạnh sinh Bán Bên cạnh sĩ. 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 เอาเน,น้นไม่บานเผยเส้นจันจับกำลังดูไปทั้ง่าใมาให้เขาซเอ,อิดามไปฟันน้ำนน8 8 8 8. เลยสี่ี่ปาตะขาไทยเตดสีไม่แกนโอ้ปาดูนี่ชาวมามาเผยดูดูสีสสสโอ้ของยากมากลวันนี้รงฮะดูด นะแล้วสนามกนเอออที้ายเลขสามหนึ่งเนาะไมาจากไอ้เขากบดจากมันบเข่าเน่ะยีว่าเป็นบานตันตีเจจากวิบระคาซิง ย้งมาถึงแ่นี้มันไก่กระเจาฝนสบายดีปะลุงอะไรบาเสียงของเสาจ่อยตัวนี้เป็นบอกเปนบอกตัวมาไปท้สนามทงเมงมาก็ได้ิที่ชนมาใหลายปีน่อในงานบุญแลดงฉลองแต่แท้พครับเปนไมเล็กชิเ ออเลอยู่เสบาดเลตตคัญบาดเยาวมาถึงม่พิถนเดือออกหักเงสบายอะไรเอาบาดดีๆ้องแม็กคือบุลงเตะเสียบานเหรอเสียดาเสียดาก็มาเสียบานมันี่อะไรเคยหล่าอยู่วัด เฮ uh, hey, uh, well, so uh, uh, ้ยไปเลยนี่เฮ้ยลยนี่โฮ้ยแตสิมาร์เติมเนเดี๋ถือกองหนังเซฟไปเอาหายด้วยล่ะวอาทีมคเนเซฟไป้จ็มันจอยเอาหายแล้วมั้ยเอาความไปนงเพือนเราจมหาเจ้าได้เออขืนขืน เกินเกินเกินยับเนี่ยยับให้เาจอยนางโอ้ยนางเร็วซิงไปอูเลกไปน้าทางปช่าไมเลขสแต่หมยเลขสเขาลกไปกมกันเานึ่งหงนอนมามาประตูปิดยาออกมาพ่พุน สิบเอยังได้เปิดใหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอทีกับหมายเลขถือว่าถือสิของไอ้สิบปมันเนี่ยป็แบนไม่สิบแปดหมายเลขสิบแปดเปหมายเลขสิบแปย่าล้างใหญ่อย่ลางใหญ่ดูเป็การสิ้ใจไหมทีทีกีสุด่ต่อไปดูปาสิจนาจมาดีทนกับบนัะจ่ายหมายเลขสิบแปดสิบแปดเติมหมายเลขสิบแปดถือเจ็เจหมายเลขสิบปดันไ้บ้าหมายเลขสิบแปดตมหมายเลขสิบ เฮ้ยูกม่ตมเทันก็เูทีมเนี่ยมันอยู่เทียมน่ะน่ละ้างลังน่ะอยู่ก็เทียมไหมออมันอยู่ยังงองีรเนัดีนี่มบ้านเกิดมงนอนกันนี่แหละสีสคนไทยหมายเลข7มเมหมายเลข3นี่หมายเลข1 7เอาเ่พมนจะบาไม่เยอบ นายเฮาสับทสับทากระตัเตื่นมาตบตาดูนี่บอบยอมรับลศุกร์ตึ้นไปเจ้าอาจจะไม่ขอบใจท่านสมเนาเน่าทีได้ลงทำการแข่งขันในครูธรรมิสอาจจะท่านเที่ยวลาพี่น้องเฮาการนาจะได้มาฟานไล่ืสอบรรดาทาดทุกัดสวรรค์ที่ได้มาอุปถัมภ์คำสู้หรือว่าอุปถัมภ์ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เนาะ เอ่อจุดประสงค์กระเทยจะได้สนามบัตีให้แก่ทางลูกทางหลานของพวกเฮาเออในห้องเียนมาปายเฮานี่แหละนอเออเอาจากชั้นถเทมาเริ่มแต่เมื่อทีชิดเก่านอเธอมามาหอดประตูที่มณีนอถือว่าผู้ที่หนึ่งนอแก่เคอทางอาจารย์นิเพงนอเอ่อฟองเียนมาปไปนอผมหนุ่มกบัวกับคนในนอสองแสนกีเอาเธอมาผู้ที่สองทางไกยูสุภีนอทำงานทางน้ามงเฮานี่แหละดอกเอ่อหนึ่งล้านหก สนสี่สบันกีสท่บัวคำนอเพ็นนงแพงอันนี้ถือว่าห้องเลขานากก็คือโชคนี่เป็นคนไทยคนอ่สมสมมเียหนึ่งนกีาต่อมาก็คือท่านวานอเออถือว่าหัวหน้าน้า้มีจับท่าจันห้านา่ามหนึ่งพับาท ตัวต่อมาจะคือ2 2ชั่วโมง50นาทีนะมีแทงชนมาไทยดีกว่าน่าติดตาชนมาไทยนอแต่มีมุมทา1,200ต่อมาจะคือน้องผู้ชมคลจังเลยแต่ขับรถนอแต่มีมุมขาฮาเซกิเดี๋ยมาจะมีแทงพรากแต่น้องมีกำการทำไมขายกำการเลย ประมาณคอางลปรกอบีละทอนนอทางนามงเฮานาะมีมูล่าห่าแซกจีใช่ละเนี่ปกติเม็นสาวรัลอ้พงมไหมพางมโล่ไหมปลาอ้เียนัน่งคือากเออคือเกิดเสียบเากแม่ทอยอกตาเงิตูเฮาเนี่ยสองคนนี่ยนอให้เกองเวียนเฮาถือว่าบราณตเนอะอาตมาคืออาจารย์ทองคำนอก้องุงเรียนคือสถาเมืองสงขล เออผู้กอบส่วนหนึ่งด้ยฮาซิบาต่อมาคือทางอาจจันทร์สันเทศน์นอสโวเวียนาหัวันเออมีมูนคาฮาเมืองจีเอานปดิมาคือทางกัปตันรนอพมไทยยูซุปเปอร์เออทางทีมงานอโมของเราเทวมาได้ประกอบส่วนทางอีแม่เออฟอกไหม เออสโลงทำนมุ sociedad, มเน่พเปน้องนาทานอกนอเออที่ได้อ่านได้ซื้อมาี่ยือว่าวเรเออเป็นสลงเออครัเคียร์สวรรค์นอยถือว่าอันนี้ก็เป็นหน่วยงานางดัิชด้าจัามุนเสองเซนกี้นเดินโตได้เดนนี่ยนะโตสูกมีคนเล่นไร้างนอกได้พอถอยมีคนเล่น้างนอกไดน เออถืวาสาลางเออถีอ่าสนับสนุนในการแข่งขักีฬาครั้งนี้ทีมเราเนี่นไก่นอกที่้ำด่มจิิแท็กเออว่ารอวกเป็นมุนคาจิเซตกีเนาะเออถือว่าถือแท็กนึ่งนอาเแล้วตาเนาะก็วอานี่นาะจะมีทานบัติท่านประธานเาแล้วล้งพีน้องมาเนาะจุดจบ็บบนี้เนาะนี้ตอนนี้ทีมาบปยะโมงเนาะยัง นำลังนามรูปมาซิกนอกบอ่น้องเยนสูบประตูนึเงองเกานองเสียกองเสียกูฟุตอกแดงแดงเจ๊จะมายังเม็นว่าหรือวาาฟุตบาวการนั้นเอามาคุมทางไหนคุมคทงนี้มาคุมบอ

ยืนเลยซื้อทุนแบบนี้โอ้เอออฮะซื้บา้ามขใจท้างสังเออทางสมีัทีไมค่ัสิงหโารแล้วก็ทางเออไป่ต้หามงเเขาเนาะเออถือว่าเทเซียถือว่าเป็นของธรรมดาที่เ้องเขาเนาะ เออือว่ามาคังนี้ก็ถือว่าพองไปนงในเขารอบแล้วพี่น้องเท้่มดไปาดสนามมพี่น้องเเตอง้ใจด้อแทเฮ้ยเอ้ยเรียมตัวเฮ้ยมองไปนงงสะรว